อ้าวพลอย
อ่ะนี่ของแก
ขอบคุณนะเท่าไหร่อ่ะ
ของแก50 บาทอ่ะ
เดี๋ยวฉันโอนให้ก่อนนะ โอนแล้วนะ
อ๋อโอเค นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าร้านเนี้ยไก่ทอดเขาอร่อยมากเลยนะ
งั้นเดี๋ยวลองมาสั่งดีกว่าหนูเอาไก่ทอดที่หนึ่งแล้วก็เอาอันนี้ด้วยค่ะอันนี้อีกจานค่ะขอบคุณค่ะ
วิวสวยมากเลยเนาะ
น่ากินอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ มากินกัน พลอยทำไมแกไม่กินอ่ะอร่อยนะ
อืมฉันไม่หิวอ่ะ
หรอเสียดายของอ่ะ ฮัลโหลตอนนี้เนี่ยนะได้เดี๋ยวฉันรีบไปพลอยเดี๋ยวฉันต้องรีบกลับก่อนอ่ะเดี๋ยวไว้เลี้ยงคืนวันหลังนะ
ได้สิไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ ใหญ่โง่
เช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด500 บาทค่ะ
รูดการ์ดค่ะ
นี่ค่ะ